สวัสดีเพื่อนๆชาว Holysai ทุกคนนะครับผมวันนี้ครับเราจะมาพบกับชุดหูฟัง headphone body ไม้สุดคุ้มจากทาง Sivga ที่ได้ทำการปรับจูนเสียงได้อย่างสนุกลงตัวกับ Sivga Oriole รายละเอียดจะเป็นยังไงเรามาติดตามชมไปพร้อมกันนะครับแต่ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยส่วนใครที่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามกันให้ด้วยนะครับเพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดการอัปเดตสินค้าใหม่ๆจากทางเรา Holysai ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วเราตามไปดูพร้อมกันเลยโอเคไปลุยกัน Sivga Oriole เป็นชุดหูฟัง headphone ไดรเวอร์ไดนามิกขนาด 50 มิลลิเมตรที่ทาง Sivga ได้ทำการปรับจูนและพัฒนาด้วยตัวเองจนได้เป็นแนวเสียงที่เข้าถึงง่ายและเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวโดยจุดเด่นของชุดหูฟังรุ่นนี้ครับตัว body จะขึ้นรูปด้วยเทคโนโลยี CNC วัสดุ body เป็นไม้ซึ่งทาง Sivga ได้ทำการออกแบบโครงสร้างภายในให้มีการขับสัญญาณเสียงออกมาได้อย่างลงตัวตัวหูฟังสามารถปรับองศาตัวหูได้รอบด้านโดยตัวหูจะรองรับสายสัญญาณแบบ 3.5 มิลลิเมตรแยกซ้ายและขวาทำให้เพื่อนๆสามารถถอดเปลี่ยนสายสัญญาณได้โดยในส่วนของ ear pad ของตัวหูฟังทำจากวัสดุหนังที่มีความนุ่มและยืดหยุ่นได้อย่างดีบวกกับการออกแบบโครงสร้างตัวหูฟังที่ทำจากวัสดุโลหะสามารถปรับระดับตัวหูให้เข้ากับศีรษะที่เราสวมใส่ได้แบบสบายๆรวมไปถึงในส่วนของ headband ที่หุ้มด้วยวัสดุหนังและบุด้วยฟองน้ำเนื้อนุ่มซึ่งเมื่อได้ลองสวมหูฟังผมรู้สึกถึงความกระชับของตัวหูฟัง ear pad มีความนุ่มกำลังดี fitting ในการใส่มีความแน่นกระชับกำลังดีไม่บีบหูจนเกินไปแถมตัวหูยังมีน้ำหนักที่เบาใช้ฟังเพลงต่อเนื่องได้แบบสบายๆโดยไม่รู้สึกล้าหูโดยในส่วนของสายสัญญาณที่ทาง Sivga ได้ให้มาเป็นสายสัญญาณขั้วแบบ 3.5 มิลลิเมตรแยกซ้ายและขวาเป็นสายทองแดงที่มีความบริสุทธิ์ทำให้ขับสัญญาณเสียงได้เป็นอย่างดีโดยวัสดุหุ้มสายจะเป็นแบบถักซึ่งเพื่อนๆสามารถเลือกซื้อได้ทั้งในแบบสายหัวสัญญาณ 3.5 มิลลิเมตรและแบบหัวสัญญาณ balance 4.4 มิลลิเมตรโดยชุดหูฟังมีให้เลือกซื้อด้วยกัน2สีได้แก่สีน้ำตาลและสีดำโดยในส่วนของน้ำหนักของชุดหูฟัง Sivga Oriole เมื่อชั่งน้ำหนักตัวหูฟังครับน้ำหนักจะอยู่ที่ 299 กรัมถือว่าเป็นหูฟัง headphone ที่มีน้ำหนักเบาน้ำหนักไม่ถึง300 กรัมโดยในส่วนของสายสัญญาณน้ำหนักจะอยู่ที่ 33 กรัมเท่านั้นซึ่งเมื่อประกอบชุดหูฟังและสายสัญญาณรวมกันน้ำหนักจะอยู่ที่332 กรัมเท่านั้นถือว่าเป็นชุดหูฟัง headphone ที่มีน้ำหนักเบาถึงแม้ว่าจะเป็น body วัสดุไม้แต่น้ำหนักไม่ถึง 400 กรัมถือได้ว่าเป็นชุดหูฟัง headphone ที่มีน้ำหนักเบากำลังดีตัวหนึ่งเลยทีเดียวโอเคครับเพื่อนๆได้เลยมาแกะกล่องชุดหูฟัง Sivga Oriole กันแล้วเรามาดูกันครับว่าภายในกล่องมีอะไรกันบ้างและเมื่อเราเปิดกล่องออกมาครับเราก็จะเจอกับตัวชุดหูฟัง Sivga Oriole อยู่ด้านในและเมื่อได้ลองจับตัวชุดหูฟังครับความรู้สึกอย่างหนึ่งเลยคือตัวหูฟังเป็น headphone ที่มีน้ำหนักเบามาพร้อมตัวหูฟังที่ทำจากวัสดุไม้ที่ออกแบบมาได้อย่างสวยงามโดยในส่วนของอุปกรณ์อื่นๆที่ทาง Sivga ได้ให้มาก็จะมีสายสัญญาณหูฟังแบบ 3.5 มิลลิเมตรหัวแปลง 6.35 มิลลิเมตรให้ 1 ชิ้น ถุงผ้าสำหรับเก็บหูฟัง และนี่คืออุปกรณ์ทั้งหมดของ Sivga Oriole แต่ต้องขอบอกเพื่อนๆไว้ก่อนนะครับว่า อุปกรณ์ดังกล่าวอาจมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นอยู่กับล็อตการผลิตณเวลานั้น โดยในส่วนของแนวเสียงของชุดหูฟัง Sivga Oriole เป็นชุดหูฟังที่ทาง Sivga ได้ทำการปรับจูนออกมาได้อย่างลงตัว ด้วยเนื้อเบสที่มีขนาดใหญ่ แน่นกระชับลงได้ลึก speed เบสปานกลาง เป็นเนื้อเบสที่มีมวลหนากำลังดี ขับออกมาได้อย่างมีจังหวะ โดยเฉพาะย่าน mid bass ที่มีความชัดเจน ฟังสนุกรองรับเพลงได้อย่างหลากหลายไม่ว่าจะเป็นป๊อป ร็อก แดนซ์ EDM ฮิปฮอป anisong หรือเพลงตลาดทั่วๆไปก็ฟังได้อย่างสนุก รวมไปถึงย่านเสียงกลาง ที่ขับเสียงร้องและเสียงดนตรีออกมาได้อย่างชัดเจนเป็นธรรมชาติ ในด้านเสียงแหลมครับเขาสามารถดึงรายละเอียดของเนื้อเสียงออกมาได้อย่างชัดเจน ปลายแหลมมีความมนลากไปได้ไกล มีความฟุ้งฟิ้งแอบมีประกายเล็กน้อย ในด้านเสียงร้องครับเขาจะออกในโทนอุ่น มีความใสสมดุลเป็นธรรมชาติ โดยตำแหน่งนักร้องจะอยู่ตรงกลาง ด้านเวทีเสียงครับเขาจะมีความกว้างและความลึกที่พอๆกัน การแยกมิติทั้งเสียงร้องและเสียงดนตรีก็ทำออกมาได้อย่างลงตัว สัมผัสได้ถึงตำแหน่งและระยะของชิ้นดนตรีได้อย่างชัดเจน โดยรวมนะครับผมคงต้องบอกว่าชุดหูฟัง Sivga Oriole หลังจากที่ได้ลองฟังมาระยะหนึ่ง ต้องบอกเลยครับว่าทาง Sivga ได้ทำการจูนเสียงออกมาได้อย่างลงตัว เป็นแนวเสียงที่เข้าถึงง่าย โดยเฉพาะเนื้อเบสที่มีความแน่นกระชับ ฟังสนุกบวกกับการออกแบบชุดหูฟังที่ทำจากวัสดุไม้ และด้วยโครงสร้างวัสดุโลหะที่มีความแข็งแรง แถมยังสวมใส่ได้อย่างสบาย ในราคาค่าตัวไม่ถึงหลักหมื่น หากเพื่อนๆสนใจครับแวะมาสอบถามรายละเอียดจากทีมงาน Holysai ได้เลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆชาว Holysai กับเทปรีวิวชุดหูฟัง Sivga Oriole ในครั้งนี้ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันยังไงบ้างครับ หรือใครที่ได้ลองซื้อไปฟังแล้วรู้สึกกันยังไงบ้างแวะมาพูดคุยคอมเมนต์กันได้ใต้เทปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ พบกันใหม่เทปหน้า สวัสดีครับ